กดแชร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน เยาวชนรุ่นที่สอง กรรมการให้สัญญาณเริ่มเกมการแข่งขันเป็นฝ่ายสั่งให้เคลียร์บานก่อนแฟงแฟงลากเข้าในยิงเองเลยตรงนี้เป็นประตูโอ้โห W I G ได้ประตูที่หนึ่งจากหมายเลขแปด แฟงไปแล้ว ให้ออกมาที่อนุสักโอ้ยบ่ถึงอนุสักโก้ยิงเรียบร้อยเป็นประตู W I G ได้ประตูที่สองจากหมายเลขหก มาถึงคิว คิวให้มาอนุสักยิง เอ้าเป็นประตู W I G ได้ประตูที่สามจากหมายเลขสิบกัปตันทีมอนุสักวิไลกุล มาอยู่ที่แฟงยิงเองเลยเป็นประตูอีกแล้วโอ้โห W I G ได้ประตูที่สี่จากหมายเลขแปด แฟง แสงสุรินทา คิวเบิ่งมือแล้วแทงมาที่โจโก้ ลบผ่านเข้ามาในอนุสักโอ้ยยังแปะไปถึงบานเข้าตีนแฟงยิงเป็นประตู W I G ได้ประตูที่ห้าจากหมายเลขแปดแฟงแสงจุลินทายิงไปสามแล้วสำหรับแฟง คิวแหนมเบิ่งมือแล้วจะให้หรือว่าผ่านเข้ามาที่แถวสองโก้โอ้ยวิดไปอนุสักเข้าซ้ายยิงเป็นประตูโอ้โห W I G อนุสักกับสุกันเปิดโค้งๆเข้ามาเอ้าเป็นประตูโอ้ยอนุสัก สำหรับลุงนี่ อนุสักยิงเข้าไปโอ้ยเอ้าแฟงซ้ำเป็นประตู W I G ได้ประตูที่แปดจากหมายเลขแปด แฟงแสงจุลินทาเนาะจากการซ้ำ อนุสัก ยิงเองเลยตรงนี้โอ้โห เป็นประตู W I G ได้ประตูที่เก้าจากหมายเลขสิบ อนุสักวิไลกุล อนุสักยิงโอ้ย เหลี่ยมซ้ายโค้งๆเข้าสามเหลี่ยมแถวเสาซอง W I G ได้ประตูที่สิบจากหมายเลขสิบอนุสักวิไลกุล ไปที่อนุสัก ปั่นโค้งๆเป็นประตูโอ้โหอนุสัก ลูกนี้ W I G ได้ประตูที่สิบเอ็ดจากหมายเลขสิบอนุสักวิไลกุล กรรมการเป่าหวีดจบเกมครึ่งเวลาที่หนึ่ง ອະນຸສັກຍິງ ໂອ້ຍ ສວຍງາມລູກນີ້ W I G ໄດ້ປະຕູທີ່ສີ່ຈາກການຍິງຟຣີຄິກຂອງອະນຸສັກ ວິໄລກຸນ ຜ່ານຂຶ້ນມາທີ່ອະນຸສັກ ຊ້າຍຍິງເປັນປະຕູ ໂອ້ຍ W I G W I G ได้ประตูที่ สิบเก้า จากหมายเลขสิบอนุสักวิไลกุล โอ้โห ท่าดีใจบ่ธรรมดา นี่ยังติดเซฟ คูเปอร์อนุสักโอ้ยขออภัยแฟง
ถอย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  กีกีเพิ่นเขาแม่เหลืองไหน อันนี้มันสิทธิเขา
ผ่านมาที่หน้าประตู เอ้าอนุสักยิงยัดเข้าไป กรรมการให้เป็นบานเข้าไปแล้วนะ โอ้โหแลนยากบานเลยเนาะฟาวยิงได้สกอร์ มาอยู่ที่เบียร์หมายเลขเก้าให้ออกมาที่ด้านขวาแฟงยิงโอ้โหเรียบร้อยลูกนี้ เพราะว่าตอนนี้เขาต้องได้ยิงสกอร์ไว้หลายๆเพราะว่าเป็นการได้เปรียบแล้วมีการลุ้นในนัดต่อไปอันซักยิงสวนเข้าไปโอ้โห ให้สั้นๆมาอนุสักยิงเองเลยลูกนี้โอ้โห W I G ยิงขึ้นนำกรรมการเป่าไปจบเกมการแข่งขันผลปรากฏว่า W I G เอาชนะทีมจากเชียงไฮ้ไป เอาตามกรรมการเนาะเสาสามประตูต่อศูนย์เสาสามหรือเสาห้านะ